สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Xbox Thailand Club นะครับสำหรับวิดีโอนี้จะมาพูดถึงเกม Battletoads นะครับผม ก่อนอื่น Battletoads เนี่ยเคยแสดงตัวตนให้เราได้เห็นมาแล้วนะครับในยุค 80 นะครับผมกับบนเครื่องNES นะครับหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของเกม Famicom นะครับผม แต่ในปี 2018 นะครับในงาน E3 Battletoads นะครับได้แสดง teaser แรกให้เราเห็นนะครับกับการกลับมาอีกครั้งของ Battletoads นะครับผมบนเวที E3 ของ Microsoft นะครับผม และ จากการ เปิดตัววันนั้นจนถึงวันนี้นะครับผม Battletoads 2020 ก็ได้วางจำหน่ายแล้วนะครับผมและ Battletoads 2020 มีอะไร เราจะไปชมกันครับ เกม Battletoads ดั้งเดิมนั้นถือว่าเป็นเกมที่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับผมถ้าเราย้อนกลับไปในยุคของร้านเกมวิดีโอเรื่องเรืองเนี่ย ไม่มีเด็กเล่นเกมร้านไหนจะไม่เล่นเกมนี้นะครับกับ Battletoads แต่สมัยนั้นผมเรียกเกมนี้ว่าเกมนินจากบเพราะ แฟรนไชส์ Battletoads ถูกสร้างขึ้นมาในยุคสมัยที่เต่านินจานะครับรุ่งเรืองสุดขีดเด็กทุกคนก็รู้จักเต่านินจาและมีเกมเต่านินจา ทางฝั่งของ Rare Studio นะครับก็เลยเกิดแฟรนไชส์นี้ขึ้นมานะครับชื่อว่า Battletoads และเราก็รู้จักมันในนามของนินจากบ นินจากบหรือ Battletoads ยุคเก่านั้นถือเป็นเกมที่เล่นยากมากทีเดียวนะครับมีขีดพลังชีวิตนิดเดียวถ้าตายแล้วก็ต้องเติมด้วยการกินแมลงแล้วก็มี puzzle สุดโหดที่ต้องแก้ไขปริศนาชนิดที่เรียกว่าถ้าตายทีเดียวย้อนกลับไปเล่นใหม่ชนิดที่เรียกว่าร้องไห้กันเลยทีเดียวเพราะไม่มีระบบ save นินจากบหรือ Battletoads ยุคเก่านั้นหาคนเล่นจบยากทีเดียวนะครับผมจำได้ว่าร้านเกมแถวบ้านผมไม่มีเด็กคนไหนเล่นจบเลย โดยเกมจะเปิดฉากมาในบ้านของตัวละคร Battletoads เอง โดยเกมจะให้คุณได้เลือกเล่นตัวละคร 3 ตัว ซึ่งมีตัวละครตัวแรกคือรัชกบตัวสีเขียวใส่แว่นตาดำ ปินเปิลกบตัวใหญ่ผิวสีน้ำตาล และซิดกบตัวสีเขียวอ่อน ทั้ง 3 ตัวละครมีคุณลักษณะในการเล่นแตกต่างกันดังนี้ ลัสจะเป็นตัวละครสมดุลที่โจมตีและการเคลื่อนไหวในระดับปานกลาง ไม่มีอะไรโดดเด่น ปิมเปิลแม้จะเคลื่อนที่ช้าแต่ก็ทดแทนด้วยการโจมตีที่หนักหน่วง และซิดตัวละครตัวสุดท้ายที่โจมตีเบาเมื่อเทียบกับ 2 ตัวละครแรก แต่ก็แลกมาด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วทดแทน แต่ถึงกระนั้นหลังจากผมทดลองเล่นแล้ว ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแตกต่างกันมากมายจนรับไม่ได้ โดยตัวเกมนั้นคุณสามารถปรับระดับความยากง่ายได้ 3 ระดับนั่นก็คือง่าย กลาง และก็ยาก ด้าน gameplay ของ Battletoads ก็ยังเป็นเกมแอคชั่นมุมมองบุคคลด้านข้าง ใช้การ combo กดปุ่มรัวๆผสมผสานกันเพื่อให้เกิดท่ารวมถึงการใช้พลังพิเศษอาทิเช่นพ่นน้ำลายเพื่อให้ศัตรูหยุดอยู่กับที่ หรือกดคำสั่งโจมตีแบบรุนแรงเพื่อทำลายบล็อกของศัตรู และการใช้ลิ้นดึงศัตรูเข้าหาตัว รวมถึงการใช้ลิ้นที่ใช้ขัดจังหวะศัตรูให้ศัตรูหมุนตัวอยู่กับที่ รวมถึงฉาก boss fight ที่ทำออกมาได้สนุกเลยทีเดียว เพราะศัตรูจะใช้ลักษณะพิเศษประจำตัว ซึ่งเราต้องหาวิธีกำจัด ซึ่งบอสแต่ละตัวก็อาจจะมีวิธีกำจัดแตกต่างกันตั้งแต่โจมตีปกติ จนการรอจังหวะเพื่อเคาน์เตอร์ นอกจากฉากแอคชั่นแล้ว เกมยังเพิ่มเติมในระบบของการแก้ปริศนาหรือ puzzle ที่มีระดับตั้งแต่ง่ายมาก ไปจนถึงยากชนิดที่เรียกว่าต้องใช้ความคิดมากเลยทีเดียวในการแก้ปริศนาเหล่านั้น บางทีอาจจะต้องเสียเวลาในการแก้ปริศนามากกว่าการเล่น gameplay ในฉากแอคชั่นปกติเสียอีก แต่สำหรับผมแล้วผมว่านี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนอรรถรสในการเล่นเกม Battletoads ไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ แต่สำหรับผมแล้ว puzzle ที่มีมาให้ไม่ได้ยากมากเกินไป และก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปสำหรับผม puzzle เป็นอีกหนึ่งลักษณะพิเศษของ Battletoads 2020 และแน่นอนถ้าพูดถึง Battletoads ในแบบคลาสสิก ฉากขี่มอเตอร์ไซค์อวกาศ ซึ่งใช้ความเร็วในการเลื่อนฉากนั้นก็เป็นจุดเด่นในแบบคลาสสิกดั้งเดิม แต่ Battletoads 2020 แม้จะไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ก็ยังได้อรรถรสในระดับหนึ่ง Gameplay ที่ไม่เคยเห็นในแบบคลาสสิกนั่นก็คือ Quick Time Event นี่คือ Battletoads ที่คุณต้องกด Quick Time Event เพื่อให้ตัวละครโต๊ดของคุณแสดงท่าทาง โจมตี หลบหลีก หรือใช้ท่าพิเศษในการกำจัดศัตรู ซึ่งมันอาจจะดูง่าย แต่เมื่อลองเล่นจริงก็พบว่าก็ท้าทายดีทีเดียว นอกจากนั้น gameplay สไตล์ตู้ยิงเกมอาร์เคดก็ดูจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับ Battletoads 2020 ซึ่งสำหรับ Battletoads ถ้าไม่นับฉากแอคชั่นแล้ว ตรงนี้ผมชอบที่สุดเลย มันพาเราไปสู่เกมอาร์เคดคลาสสิกได้อย่างถึงใจจริงๆ และไม่ว่า gameplay ของ Battletoads 2020 จะเป็นยังไง มันมี gameplay หนึ่งที่ทำให้ผมแปลกใจและไม่คิดว่าผมจะได้เห็นมันใน Battletoads นั่นก็คือ gameplay ลักษณะของเกมผจญภัยแก้ปริศนามุมมองด้านข้าง ถ้านึกไม่ออกว่ามันคืออะไรผมก็ขอให้คุณผู้ชมนึกถึงเกม Limbo ว่า Battletoads ก็มี gameplay ในลักษณะนั้นในบางช่วงของเกม สิ่งหนึ่งของ gameplay Battletoads ที่เข้าสู่ช่วงนี้นอกจากฉากการแก้ปริศนาที่ผมมองว่ามันไม่ได้ยากเกินไปหรือง่ายเกินไป ดนตรีประกอบฉากของ Battletoads ก็ถือว่าไพเราะ และเหมาะกับฉากมากทีเดียว การเล่าเรื่องของ Battletoads จะใช้การเล่าเรื่องผ่านแอนิเมชัน ลักษณะของแอนิเมชันก็เหมือนกับการ์ตูนยุค 80 ที่เราเคยดูตอนเช้าวันเสาร์สมัยก่อน และมุกของการ์ตูนก็ดูจะเป็นมุกฝรั่งจนกระทั่งผมไม่ค่อย get แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ผมก็รู้สึกได้ถึงความยียวนกวนประสาทของ Battletoads ดี
Knock, knock. Sorry, we're full out.
Ah! Solved it! Solved what? Come in, brothers. Are we brothers? We never talk about it. Doesn't matter. Take a seat, I'll stand. No, no, no. You stand, I'll sit. Everyone stands. Listen, I've been up all night mimicking the methods of TV detectives. Track, triangulate, enhance, enhance, enhance. And I pinpointed the precise location of the Dark Queen.
และนี่คือคะแนนที่ผมจะให้สำหรับ Battletoads 2020 แม้ Battletoads จะมี gameplay ที่หลากหลาย รวมถึง Quick Time Event และมินิเกมมากมาย แต่สำหรับผมแล้ว หลาย ๆ อย่างที่รวมกันตลอดระยะเวลา 3 ชั่วโมง ผมรู้สึกว่าผมไม่เต็มอิ่มกับการเล่นเกมเกมนี้ ผมอยากจะเล่นเกมเกมนี้ต่อไปอีกสักนิดหน่อย แม้ว่ามันจะจบ แต่ผมกลับรู้สึกว่าผมยังไม่จบในอารมณ์ของผม ผมรู้สึกว่า gameplay ในแบบแอคชั่นที่มีอยู่มันน้อยเกินไป แม้จะชดเชยด้วย gameplay อื่น ๆ ให้ผมได้เล่น ถึงผมจะชอบ gameplay อื่น ๆ แต่ผมก็ยังอยากเล่นเกมแอคชั่น ที่เป็นสไตล์ Battletoads Classic อยู่ดี สำหรับผู้ที่สนใจ Battletoads Battletoads วางจำหน่ายแล้ววันนี้บน Xbox One และ PC สำหรับสมาชิก Xbox Game Pass สามารถเล่นบน Xbox One ได้ฟรี รวมถึง Xbox Game Pass Ultimate คุณสามารถเล่นบนระบบ Cloud Android Gaming ได้ด้วย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอมาถึงตรงนี้สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ถ้าชอบแล้วกรุณากดไลค์และกดแชร์ และฝากขอบคุณทุกๆการติดตามที่ผ่านมาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมสวัสดีครับ